สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับวันนี้มาวิเคราะห์ bitcoin นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็ทอง XAU นะครับ ก็สำหรับ สาม เหรียญนี้นะครับในวันจันทร์นะครับ ก็ปิดเน้นเน้นดูแท่งปิด week วันนี้นะครับ ก็สำหรับ bitcoin นะครับ อ่าหนึ่งเดือนนะครับ ของแท่งของเดือนมิถุนายนนะครับพฤษภาหนึ่งมิถุนาเนาะนะครับปิดสูงถึง สามหมื่นสี่ร้อย กว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้ามันปิดอย่างนี้เสร็จนะครับ แท่งเปิดมาอีกทีนึงนะครับ เปิดมาที่ สามหมื่นสี่ร้อย เนาะนะครับ ผมคาดการณ์ว่าอ่าหนึ่งนะครับ ในคืนนี้นะมีให้สังเกตอยู่ไม่ไม่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็ ก็จะกลับไปดูแท่ง week นั่นแหละนะครับ คือแท่ง week เนี่ยมันเป็นแท่งเขียวก็จริงนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ มันตัดขึ้นเนาะนะครับ แล้วก็อาจจะไป test ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อย ถึง เจ็ดร้อย เนี่ยเห็นไหมนะครับ test เส้นอ่าเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับนะ ก็ เอ็ม เอ ห้า กับ สิบ นั่นแหละที่จะขึ้นไป test นะครับ แล้วก็จะดึงตัว ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะดึงตัว ห้าสิบ ขึ้นไป ทีนี้นะครับในเรื่องของ เอ็ม เอ นะทำให้อ่าแท่ง week มันเขียวขึ้นมานะครับ ซึ่งอ่า ต้องสังเกตดูในคืนนี้นะครับ ถ้ามีแนวแนวรับนะครับ มาดันราคาขึ้นนะครับสูงกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน เราจะไปลองหลัง สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อันนี้นะครับส่วนตัวมันเป็นเป้าหมายของผมและอ่ากลุ่มของผมที่อ่ารอเทรดที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เพื่อนๆอ่าต้องระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้ใครลงทุนตามนะครับ ก็ เป็นเป็นฐานที่อ่ามันมันมีโอกาสทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งถ้ามันมา test บ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสทะลุขึ้นไป test สามหมื่นสองพันสามร้อย กว่านะครับ เพื่อยืนจุดนี้ไม่ใช่จุดแนวต้านแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาสัมผัสเสร็จมีโอกาสหลุดไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าในรอบรอบวันวันนี้จนถึง เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ไม่มี volume อะไรที่อ่าผมสงสัยว่า มันจะมาอย่างเงี้ยสมมติว่าคืนนี้มันต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไปปิดแถวแถว สามหมื่นสี่ร้อย สามหมื่นสองร้อย นะครับ ในรอบชั่วโมงเนี่ยอันตรายจะมาถึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มันจะปิดอยู่ในฐานนี้ สามหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบ ต่ำสุดจะเป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น sell มันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ มันอาจจะกดลงมาแถวแถวประมาณอ่าเนี่ยจุดที่มัน rebound ขึ้นไปนะจุดเนี้ยนะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ อาจจะลงมา test อีกรอบนึง หรือไม่งั้นก็ต่ำกว่านี้อีกประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย ซึ่งเป็นอ่าจุดที่อ่ามันหลุดเส้นเบรกไปนะครับนะ อ่าผมก็วางไม่ตรงเท่าไหร่เนอะนะครับนี่ประมาณเนี้ยก็อาจจะลงมา test แถวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันต่ำกว่า สามหมื่นสี่ร้อย นะครับ แล้วก็คืนนี้ไม่มีแรงซื้อ มันจะไปซ้ำรอยกับเมษานะครับนะที่ปิดต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมนะครับ มันก็จะไหลลงอย่างเงี้ยนะครับ ไหลลงเงี้ย ไหลลงเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะไม่ลงต่ำเนี่ยที่ผมคาดการณ์หนึ่งเลยกองไอ้พวกบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็โดดมา ลุย bitcoin กันหมดเลยนะครับก็มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆนะครับข่าวร้ายก็มีไม่ไม่ไม่กี่ข่าวนะครับก็อาจจะไม่ลงถึงขนาดนั้นนะครับแต่ให้เตือนไว้ว่าอย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อช่วง สองสาม วันก่อนนะครับที่ผมเตือนว่าถ้าใครมาเทรดระหว่างราคานั้นถึงราคานี้สามารถเข้าไปอ่านย้อนหลังได้ที่เพจ fibo เก้าเก้า นะนะครับโพสต์นั้นนะครับบอกเลยว่ายังไม่เจอของแท้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านจริงๆนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับนะถึง แนวรับจริงๆจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับซึ่งมันจะเป็นฐานที่ไม่หลุดลงมาเนาะซึ่งอ่าอันเนี้ยผมก็ยืมกราฟสถิติมานะก็เอา Fibo ที่ไว้เทรดมามาวางไว้มั่วไปหมดเลยนะฝั่งเนี้ยนะครับก็มาดูกราฟสถิติกันบ้างนะครับ กราฟสถิติเนี่ยพูดมาหลายคลิปเลยนะครับถ้าใครติดตามมาตลอดนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอดีตนะครับตาม Fibo นี้นะครับก็เป็นการ retest นะครับ retest เสร็จเนี่ยก็กลับขึ้นไปถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าวัดมาถึง จาก เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับก็เป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็ขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับทั้งทั้งที่สถิติต่างๆก็สูงมากนะครับเนี่ยสูงมากก็ขึ้นต่อได้ถึงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในปัจจุบันนะครับก็เหมือนกันเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็สูงเหมือนกันนะครับ นะก็ retest ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าดูเป็นแท่งปิดนะนะครับเราจะเห็นว่ามันปิดอยู่ใน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะครับไม่ได้หลุดมันเลยซึ่งไอ้กราฟนี้ผมไม่ได้เพิ่งทำนะผมทำตั้งแต่ วันที่เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วนะครับไอ้กราฟสถิติตัวนี้สามารถไปดูปักหมุดใน Twitter ผมได้นะนะครับเนี่ยก็มีการ retest และปิดสูงกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาเนี่ยถ้ากลับไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนกับไอ้จุดนี้นะครับที่ผมวัดมาเนี่ยก็มาวางตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือยาวๆเทรดแนวแนวอ่า ดี ซี เอ อะไรต่างๆ spot อะไรประมาณนั้นก็รอไปนะครับยังไงก็ไปถึงนะครับนะส่วนจะย่อจะทุบอะไรก็เรื่องของมันนะอยู่ที่เราอ่ะเรามีหน้าที่เก็บไว้เก็บไว้ขายในจุดไหนนะไม่ขายในจุดไหนนะครับก็ลองวางแผนดูนะสำหรับ Bitcoin เดี๋ยวเข้าไปเจาะในกราฟเล็กๆแล้วกันนะครับ นี่กราฟไว้เทรดนะครับ กราฟไว้เทรดขอดูเป็น สี่ชั่วโมงละกันนะครับ จะจะวิเคราะห์ย่อยเข้าไปในฐานเล็กนะครับหนึ่งเลย Bitcoin ตอนนี้นะครับ เราต้องดูฐานก่อนนะว่าเราอยู่ในฐาน นะครับตอนนี้เราอยู่ในฐาน สองหมื่นแปดพันสามร้อย ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับราคาไม่สามารถปิดสูงกว่านี้ได้เลยนะครับถ้าเราดูเป็นแท่งปิดนะครับนี่ นะมีปิดสูงแค่วันเดียวคือ สามหมื่น เท่าไหร่ นะครับ วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับปิดสูงถึง สามหมื่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะแต่ก็โดนทุบลงมาเรื่อยๆนะครับก็คืออ่ายังไม่มีแรงซื้อเติมเข้ามาเนาะนะครับแล้วก็อ่ายังไม่หลุดจุดขายจุดขายก็คือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะเพื่อนๆนะครับนี่คือจุดขายคือถ้าหลุดตรงนี้ลงมาที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันตรายนะครับคือมันหลุดมาก็จริงนะครับแต่มันปิดสูงนะเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปิดสูงนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่ หลังจากวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็จะวัด อ่า จุดปิดมันนะครับก็เท่ากับว่ามันปิดสูงกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับราคามันก็เลยวิ่งอยู่ในกรอบ สอง สามหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบแปด กับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นก็คืออ่าเหมือนกับ sideway อยู่นะครับอ่าเพื่อเลือกทางจะขึ้นต่อไหมนะรอ sideway รอทุนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นรอบริษัทใหญ่ๆมาอุ้มต่อหรือเปล่าเงี้ยว่าอาจจะมาปั่น bitcoin ยังไงนะครับแต่เรื่องของเรื่องก็คือในคืนนี้ถ้าเกิดอ่าปิดต่ำกว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า อย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะลงมา test เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต่ำกว่านั้นก็คือ สองหมื่นแปดพันสามร้อย ก็ยังมีโอกาสลึกๆนะครับแต่ถ้ามีทุนทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นหน้า long นี้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่คนนอนดึกนะวันนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับมันจะขึ้นไป test ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ตามลำดับนะก็จะเป็นอย่างนั้นก็ หวังหวังว่าสาย long นะก็ยังมีโอกาสลึกๆเหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ใครจะ มีวิธีการป้องกัน การเทรดของตัวเองไงก็แนะนำอย่างเดียวก็คือ เอส แอล ไม่ต้องเยอะนะครับนะเน้นไล่เอานะเน้นไล่เอาก็เสียเล็กเสียน้อยไปตามทางนะยังดีกว่าเราไปติดดอยนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็อาจจะลงมาที่อ่าหนึ่ง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยก็ได้นะครับถ้าปิดปิดต่ำวันนี้จนถึงเจ็ดโมงเช้าปิดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็มีโอกาสที่มันจะลงมาเริ่มเริ่มเก็บของใหม่แถวๆ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับก็ให้ระวังไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่แนะนำจุดเข้านะนะครับลองลองดูอ่าลองดูว่าเราจะเทรดในจุดไหนได้แต่มองว่าถ้าเกิน สามหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปก็สามารถเข้าเข้าอ่าเข้าทำได้นะแต่ เอส แอล ประมาณสอง สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็เราเน้นยิงสั้นๆนะครับนะเน้นยิงสั้นๆเนาะสำหรับ Bitcoin เนี่ยนะครับก็อย่างที่ว่าเนาะรอแท่งปิดนะครับทีนี้ไปที่อ่า Bitcoin Cash บ้างนะครับ Bitcoin Cash นะครับซึ่งเมื่อวานวันก่อนที่อ่า มีการตกใจข่าวนิดหน่อยนะครับทำให้อ่าราคานะครับอ่าลงมาจนถึงนู่นเลยนะครับ ลงมาประมาณ สองสิบเก้า กว่านะครับเนี่ยสองสิบเจ็ด กว่าด้วยซ้ำแล้วก็กลับขึ้นไปถึง สามสองหก นะครับ ก็โดยรวมผมขอวาง Fibo ไว้ก่อนนะครับ ก็จะนับฐานแล้วกันนะนะครับ นับฐานก่อนนะครับ เราอยู่ในฐานไหนนะครับ ฐานใหญ่จะเป็น หนึ่งห้าเจ็ด ถึง สามสองหก นะครับอ่าหนึ่งห้าเจ็ด ถึง สามสองหก ซึ่งในนี้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ย จริงๆมันเป็นราคาที่อ่าส่วนใหญ่นะครับ ใน Discord ผมก็ไม่ได้เทรดตรงนี้โอ้ เล่นกันมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับนะแล้วมาขึ้นอีกที หนึ่งเก้าสี่ นี่นะครับ เราจะเราจะเน้นเทรดในในจุดที่หลุดกรอบแล้วนะครับเนี่ย หลุด หนึ่งเก้าสี่ ก็ไปโน่นเลย สามร้อย กว่า ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาก็จะรู้เองนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามก็อยู่ใน fibo เก้าสิบเก้า ในเพจใน Twitter ต่างๆนะครับ ก็ทีนี้ ทีนี้มาดูในในเรื่องของอ่าราคานะครับ ก็คือเมื่อวานวันก่อนสะดุ้งข่าวลงมาไม่เป็นไรนะมันกลับขึ้นมาวันนี้มาดูสถิติใหม่นะครับ เราก็จะอยู่ในฐานเล็กนะครับ เมื่อกี้นับฐานใหญ่ไปละฐานเล็กก็คือสูงสุด สามร้อยห้า ต่ำสุด สองร้อยหกสิบสอง นะครับนี่ เมื่อช่วงบ่ายสามนะครับ สิบห้านาฬิกาเนาะขึ้นมา test แล้วก็ลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sell จะได้เปรียบแถวๆ น่าจะกดแถวๆ สามร้อยห้า กันส่วนใหญ่หนึ่งเลยมันอาจจะรอที่ ที พี ที่ สองร้อยหกสิบสอง ซึ่งผมก็คาดการณ์ว่าถ้า Bitcoin นะครับต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย แล้วลงมาเริ่มต้นใหม่แถวแถว สองหมื่นเก้าพันสามร้อย อ่า บี ซี เอส อาจจะลงมาแถวแถว สองหกสอง แล้วหลุดลงมา สองสี่หนึ่ง ถึง สองสองศูนย์ นะครับ ก็คืออ่าถ้า อ่า เดี๋ยวนะ ต้อง เอาเส้นแบบนี้ดีกว่า มันมันดูโอ้ไม่สวยนะครับ วาดเอาก็ได้นะครับ อาจจะลงมาทำฐานแถวนี้แล้วขึ้นไปใหม่นะครับ ก็สำหรับ ใครที่มาลองสูงๆนะ ต้องระระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญเนี้ยนะครับ ลงไวขึ้นไวอยู่แล้วหนึ่งทำไมนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่างๆนะตัวตัว Day นะครับก็ยังสูงอยู่นะครับ สูงแต่ไม่ไม่ตัดลงมาง่ายๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยอย่างเช่น week อาร์ เอส ไอ ก็เพิ่งตัด เอ็ม เอ ก็เพิ่งตัดนะครับเนี่ยเดือนก็เพิ่งตัดนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้อ่าตัวเนี้ยนะครับมันแข็งนะไม่ยอมลงง่ายๆ แต่มันก็ลงอยู่นะครับนะมันก็ลงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานของตัวนี้นะครับ อ่าถ้าจะลองให้ได้เปรียบนะครับ ผมมองว่าแถวแถวสองหกสอง สองสี่หนึ่งนะครับ แต่ถ้า short ให้ได้เปรียบก็ สามสองหก ถึง สามศูนย์ห้า นะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ short นะครับ ก็ถือว่าอันตราย แต่จุดหลุดนะครับ ให้ดูจุดหลุดตรงนี้ สองแปดเก้า นะครับ จะเป็นจุดหลุด หลุดลงนะครับ ซึ่งอ่าถ้าถ้าดูจาก Fibo เล็กนะ นะครับ ดูจาก Fibo เล็ก นี่ มันพยายามปิดสูงกว่าสองแปดเก้าอยู่นะครับแล้วก็อยู่ต่ำกว่าสองเก้าเก้านะครับถ้าดูเป็นหนึ่งชั่วโมงหน่อย ดูแท่งปิดนะครับ นี่ ปิดสูงกว่าสองแปดเก้านะครับแต่ปิดต่ำกว่าสองเก้าเก้าแล้วครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอ่า Bitcoin Cash นะครับก็อ่าระยะยาวนะครับมองว่านะครับ จุดสำคัญที่จะเข้ามาเทรดกันอีกทีนึงนะผมว่าร้อยชัวร์ก็คือทะลุเข้าสามหกแปดก่อนนะครับซึ่งมันจะเป็นฐานใหญ่นะครับ สูงสุดจะเป็นเจ็ดแปดเก้าต่ำสุดจะเป็นสามหกแปดก็คือเนี่ยนะ ผมไม่ได้ทำฟิโบใหญ่มานะครับก็ทำแค่ฐานแค่นี้เองเนาะก็ไม่สามารถรื้ออดีตมาได้เดี๋ยวว่างๆนะครับถ้ามีเวลาจะทำรื้ออดีตให้นะว่าทำไมผมมาเทรดในจุดที่แถวๆเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าอะไรเนี่ยมันมีเป้าหมายของมันอยู่แล้วสำหรับฟิโบเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บี ซี เอส นะก็ไปดูที่ทองเลยนะครับทองพรุ่งนี้นะจะเป็นอย่างไร นะครับ ทองนะครับทองนี่ผมขออ่าดูที่ อาร์ เอส ไอ ของ Day ก่อนนะครับซึ่งมันเพิ่งตัดขึ้นนิดเดียวเองนะครับก็เป็นการทำให้ราคาเนี่ยกลับมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ขึ้นมาได้นะครับแต่มันยังไม่ลงไปจริงนะครับมันอาจจะขึ้นไป test อะไรเดี๋ยวไปดูในกราฟนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับก็ ที่ผมคาดการณ์ไว้ในเพจนะครับว่าเสาร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับตั้งแต่วันศุกร์อาจจะปิดสูงถึงหนึ่งสองเจ็ดนะครับแต่เป้าหมายแรกที่เราจะ sell ก็คือหนึ่งเก้าสองสองพอมันปิดปุ๊บมันก็ปิดตลาดมันก็ร่วงมาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนาะมันก็ยังไม่ลงไปจริงนะครับแต่มันอาจนะครับเปิดมาวันจันทร์เนี่ยให้ระวังไว้ตรงนี้นะครับใครที่ sell แถวหนึ่งเก้าสองสองเนี่ย มันอาจจะไปเขี่ยเราถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้รอดูวันจันทร์ก่อนนะครับซึ่ง อาร์ เอส ไอ มันตัดขึ้นมันอาจจะลากขึ้นไปหนึ่งเก้าสองเจ็ดแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยนะครับเรายังมีจุดที่อ่าจุดไหลแล้วกันเนาะในฐาน อ่าหกสิบสองถึงแปดสิบเจ็ดก็คือต่ำกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดกด sell ได้นะครับก็ เอส แอล นิดเดียวก็พอแหละนะครับนะเพราะว่าอ่าระยะทางของอ่าทองนะครับยังมีโอกาสลงไปที่หนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับซึ่งรอบก่อนลงมาไม่ถึงนะครับเป้าเนี่ยผมรอมาอ่าตั้งแต่ผมวิเคราะห์ทองนะผมก็พูดอยู่อยู่ว่าให้ระวังว่ามันจะลงมาหนึ่งแปดนะครับซึ่งอ่าอ่าหลายๆที่นะครับก็มองเป้าหมายว่าจะกลับ สองพัน นะแต่มันมันหลุดลงมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมลดหลุดหนึ่งเก้าหกเจ็ดมาเป้าเนี้ยนะครับถ้าใครติดตามทองผมทางเพจทางอะไรต่างๆนะตั้งแต่วิเคราะห์กราฟมาด้วยนะครับมันหลุดมาแล้วมันกลับขึ้นไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้มันต้อง test แปดสิบเจ็ดเอ้ยแปดสิบเจ็ดอ่ะหนึ่งแปดแปดเจ็ดก่อนนะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งแปดแปดเจ็ดค่อยว่ากันเนาะนะครับสำหรับฟิโบใหญ่นะครับอ่าส่วนฟิโบเล็กนะครับก็ต้องอ่า รอนะครับรอแค่รอเปิดตลาดมาเดี๋ยวค่อยไป sell หนึ่งเก้าสองสอง หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับโดยมีการ เอส แอล แค่นิดเดียวพอนะครับไม่ไม่ไม่อ่าเวลาที่ราคาขึ้นไม่แนะนำให้ sell นะครับให้ sell ตอนที่มันขึ้นไปแล้วลงมาตัด ตัดเส้นอ่า Fibo ผมถึงจะ sell นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถอ่าไปวางราคาไว้นะครับเราก็เทรดตาม วิธีการนะครับที่ถูกต้องนะครับเราจะอยู่รอดกับมันนะครับเป้าหมายก็เหมือนเดิมนะหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับทองโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเจอใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ